หวานมันอยู่หวานมันอยู่
บ้านเนี้ยมีตัว
กูขอให้เจอมันเว้ย ขอให้เจอมันกูเจอมาแล้ว เจอมาแล้วหนึ่งกูเจอมาแล้วหนึ่ง กูเอาอีโบใส่มันกูเอาอีโบใส่มัน แต่ไม่โดน
จุกกูไหม
มันอยู่ข้างบ้านแล้วเนี่ย
กูอันนั้นกูเปล่า
ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะชุด EMENS อะไรเนี่ย
กูก็ไม่รู้เนี่ยของใหม่อย่างเยอะ
เอาแล้วมึงเข้าบ้านกูมาเหรอ
เออแล้วกูเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่มึงเอาของกูไปเหรอ
กูไม่ได้เอา
มา
โอ้โห
หน้ากู
ของมึงอย่างเยอะเอ้ยอย่าพึ่งดิ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เดี๋ยวลูก
ไอ้เวทมันมาแล้ว
กูก็อยู่
เวทกูรอแล้วเวทกูรอสองทางเวท
ตกเอา
โอ้ยเวทมีหนึ่งมีเวทมีหนึ่ง มีหนึ่งฝั่งโน้นฝั่งเดิมฝั่งเดิม เอาเลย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  ลั่นเลยลั่นเลยรออะไรเนี่ย
มึงเอาดิมึงเอาดิเดินช้านะ
เออมาเทศมาเทศเทศพร้อมกัน
มันอยู่ในบ้าน
บนบ้าน ไปหาชั้นหนึ่งไอ้เวทมาหาชั้นหนึ่ง อยู่ชั้นล่าง กูตาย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 เวท
ไม่มันอยู่ข้างบนอีก
หมดแล้ว
เออกูขอโทษกูแพนิคเอง
สวยสวยสวยเราเล่นดีจัดเลยเว้ยเล่นกันดีมากเลยอ่ะกูบอกให้ว่าทีมแข่งแล้วไปรอดอยู่อ่ะ
ว่าเราเหมือนเล่นพวกทีมแข่งอะเนาะ
เออ เอางี้มึงอยากเป็นทีไฟไหมเดี๋ยวกูติดต่อของมอสคันจูให้
เพราะอะไรนะ
มอสคันจู อุ้ยแต่มึงยิงคาโหดจัดเลยว่ะ
กูเป็นพวกแบบเม็ดเดียวกูเป็นอยู่แต่ถ้าให้กูสเปรย์กูไม่เป็น
เออเอาจริงๆเอาจริงๆแต่มีตรงข้ามนะมันยิงกูเมื่อกี้นะแต่กูไม่รู้วิ่งมาไหนแล้วนะ ไอ้เหี้ยนี่เขาอยู่แต่ที่เดิมเหรอวะเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย
พี่จุกมึงเดินกับกูหน่อยดิกูไม่ชอบเดินคนเดียว
ไม่กูเดินได้กับเพื่อนแล้วกูเดินได้ซ้ายกับเพื่อนแล้ว แต่หน้าเราเนี่ยมีหน้าเราเนี่ยมี อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนยิงควยอย่างเลื้อนอ่ะ เฮ้ยเห็นกลางถนนบ้างกลางถนนกลางถนนนู้นมุมเนี่ยมาฝั่งขวานะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวไอ้เม็ดก่อนเม็ดเดียว
ไม่มันไปแล้วมันอยู่ฝั่งขวาเนี่ย
มันอยู่เห็นแล้ว มันวิ่งออกขวาวิ่งออกขวา เหลือแค่มันเหลือแค่มันไม่เหลือใครแล้ว ขวากูเวท2-1เวท
สวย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 
เราหนึ่งแล้วสวยสวยตามเลยตามเลย ขวาเพื่อนมาได้ กูหูฟังกูโคตรคมอ่ะ หูฟังกูใช้โลก้า ของทีไฟนะ ทีไฟให้มา ขวากูมี ขวาใกล้ ได้ยินเสียง มันวิ่งออกขวามาเลย3 2 1มันวิ่งออกไปวิ่งออกไปไม่ช่วยเพื่อนเว้ย
หน้ากู
เร็วดิ1-1เมตร
สวยพี่
ลง2เมตร
สวยพี่
เจ็บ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 มากเจ็บมากคนกูทำก่อนกูทำก่อน เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากฝั่งข้ามกู
ไม่ปิงเลยอะว่ามันคือบ้านไหนกูไม่รู้
เฮ้ยสายมา กูที่สายเพชร
เหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะ
เออไอ้เหี้ย
กูมาร์กไม่ได้กูตั้งมาโคไว้ ไอ้เหี้ยนี่อยู่แถวบ้านนี้อยู่แถวบ้าน6แต่ไม่รู้บ้านหลังไหนแต่กูได้ยินเสียงซ้าย หน้าเรา ไปหน้าเรา ตายตายเลยตายเลย
สวยหมดนี่
กูยิงคมจัดเลย
หมดแล้วปะ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดเหลือฝั่งข้าม บ้านฝั่งข้าม บ้านไอ้เนี่ยบ้านหัวใจ เนี่ย ระเบิดเสร็จแล้ว วิ่เข้าเป๊ะเข้าเป๊ะ ล่วงมันหูฟังไม่ดีเว้ย
ตายเลยไหม
ตายเลยตายเลย มันหูฟังไม่ดีเว้ย มันเล็งไปอีกทางกูมาอีกทางเหมือนกูหลอกมันอะ
เฮ้ยมึงเก็บหมดเมืองไอ้เนี่ยมึงเดินคนเดียวเลย
เออ ก็กูบอกอยากให้กูลงโพชิงกิไม่ค่อยอยากลงหรอกเมืองเนี้ย อะไรเนี่ยพี่มอสเขาทักมาอะไรวะเนี่ย ไอ้จุกพี่อุ้มบอกว่าให้มึง standby รอเลยนะ ทีไฟ PGS ปีหน้าเอา กูไปดีปะวะ
เฮ้ย ไปเถอะ
ไปดีปะ
ไปเดี๋ยว วิทย์มึง น่าต้องไปอ่ะ
ไปไหน
ATJ เหรอ
ไปไหน
ไปแข่งไม่หมายถึงไปแข่งนี่แหละ
อ๋อโอเคโอเค
อะไรยิง
คนหน้ากู
เฮ้ยมีคนเปิดประตู มีคนเปิดประตูแถวกู
นอก
สวยสวย
ซ้ำเลยกูซ้ำเลย
เอาแต้ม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  ตอนนี้ PGS เปลี่ยนไอ้นี่แล้วเปลี่ยนการเล่นแล้วเข้าวงมาเล่นแต้มเอาแต้มเอาแต้มเยอะๆยิงเยอะๆ แต่บ้านหกหลังมีนะ ทำไมไม่ค่อยพกแม็กกันเลยวะ อ้าว นั่นน่ะมันยิงเรียกละ
ลูกดักยังไงอ่ะเราต้องดักยังไงมึงไม่เดินเกมเลย
ไม่โอ้ยฝั่งตรงข้ามมันไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กูเล่นได้ตาเดียวกูไม่ไหวนี่ปวดหัวชิบหาย
อะไรพวกหัวแล้วอะไรยิงอย่างคม
ไม่กูปวดหัวเกมไอ้เหี้ย
แล้วรีเฟกไม่ได้ละทั้งนั้นอะ
โอ้ เหี้ยมึงมาเป็นกับกูมึงมาเล่นดิ
เราต้องข้ามฝั่งขวานะเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งขวานะโอ้ย
เรียกมันเรียก
ล่วง first shot อย่างดี
คนนั้นนี่ชื่อคนจริงนะเนี่ย
ชื่อคน คอมีฟีลิงคอรอนน่ะใครไม่รู้น่ะ
ตัวแข่งไอ้จุกตัวแข่ง
ตัวแข่งด้วยเมื่อกี้แต่มันไม่ได้เอาแท็กแข่งมา
เยอรมันนะจำไม่ผิด
เราต้องข้ามนี่แล้ว ข้ามสะพานซ้ายนะ เดี๋ยวมึงเป็นตัวยิงนะ
ได้กูตัวเขาเรียกอะไรนะบันยิงบนรถอ่ะ
ต วเคไมตัวเคไม เฮ้ยมึนเฮียเนี่ย มึงเป็นตัวเคไมนะถ้ามีคนดักเราอะ มันยิงใครวะ
เออไง
เฮ้ย เวทเคไมนะเวทเคไม
เฮ้ยกูเผลอลงรถ
เวทเคไม
กูยิงอยู่กูลงรถนะ เดี๋ยวลงมารถหนึ่ง
ล่วงหนึ่งเวทกูเคไมล่วงหนึ่งเวทล่วงสองเวทกูเคไมล่วงสองเลย ไอ้เหี้ยกูคมจัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วมึงเอาไงต่อเนี่ย
แป๊บนึงขึ้นรถ
เฮ้ย
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนไม่อยู่ไหนวะ
ทางที่มึงขับไปเนี่ย
กูเคไมล่วงสองเลย
ไม่กูยิงเจ็บให้มึงด้วยเมื่อกี้เนี่ยมึง
ไม่กูยิงเข้าหัวทุกดอกเลยเมื่อกี้
เหยียบคาหัว โอ้ยเฮียเอาเถอะ
มึงดูช็อตได้เลย
เก่งคนเดียวเลยเว้ย พวกน้ำเต็มแก้วอย่างงี้กูไม่อยู่แล้วทีแบบ
เอากูอยู่สะพานไหนอะกูอยู่สะพานซ้ายต้องรีบไปว่ะ
สะพานหลุยสะพานหลุย
สะพานหลุย300 โลนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นแถวสะพานนะเดี๋ยวเราจะมุ่งไปทางนี้ไปสะพานไปดักคนเพราะจะมีคนอยู่แล้วหนึ่ง
เจอแน่ด้านหน้าเนี่ยครับ
ถ้าเป็นในแข่งเจอ แต่นี่ไม่ใช่แข่งไม่เจอ
เพราะว่า
เขาไม่ใช่แข่งไง เพราะคนมันไม่เล่นแบบอย่างนั้นหรอก แต่ว่ากูเจ็บกูต้องลงปั๊มยาก่อน ต้องปั๊มยาแบบว่าที่มีหลุมนะ ทำให้ตัวเองไม่ตายง่าย เนี่ย
ตรงนี้เป็นต้น
ใช่
ขึ้นเนินไปเช็คได้ไหมเนี่ย
ได้ ไม่มีใครต้องไปละ เพื่อนเกือบตายเหี้ยกูชน เอานะชนเลยนะกูชนบ้านเลยนะ เฮ้ย อันนี้คนนะเวท คนนะอันนี้คนนะเพราะว่าใส่จุ๊บ เอ้ยคนหมดทุกตัวแล้วอันนี้คนจริงนักแข่ง เราเจอนักแข่งนะอันนี้เราเจอนักแข่งนะ ชนบ้านนะกูชนบ้านนะ
ล่วง
ว่าง หาตัวหาตัวอีกหาตัวอีก
โมกดูในสโมกอะมีแน่
เอาล่วง เอา
โอ้ยเอากูอีกเพื่อน
เอาไอ้เหี้ย
พี่จุกเอาไง
ช่วยช่วยช่วยเราต้องสโมกช่วยเพื่อน
มึงครบนะมึงครบกูนะ
เราได้ไฮกาวเราได้ไฮกาวเราได้ไฮกาว
มึงซ้ำเลยดิซ้ายสวย
เจอแล้วกูเจอแล้ว อุ้ย มิโนรุกูยิงแบบมิโนรุ จะหมดแมปแล้วเราจะเป็นบอสแมปแล้ว ว่าบนสะพานมีสิทธิ์เฮ้ยบนสะพานมีบนสะพานมี บนสะพานมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้กู mark เลย กูขอให้ได้เจออ่ะงั้นพอ เดี๋ยวรู้เรื่อง
เฮ้ย บนสะพานนะ
บนสะพานบนสะพาน เดี๋ยวกูขอมันเม็ดเดียวพอ ขอกูให้มันเซตเดียวพอเลยอะ ยังไหนวะมันยิงข้างล่างเหรอวะ มันมีอีกอ่ะบนสะพานอ่ะ มันยิงกันตรงไหนวะ ฮะ อ้าวมันยิงกันตรงไหนวะ
<coughs> มันมีอีกตัวใช่ปะ
เออ แต่กูหาไม่เจอเนี่ย เหลือสามนะเอ้ยมันมีคนน็อก มันมีคนน็อกเหลือสอง วัดเลยนะกูวัดเลยนะ กูออกวัดเลยนะ พวกแก๊งพวกกูออกมารันออกมาบูนะตอนนี้
เอ้า
เหลือสองเหลือสอง เดี๋ยวกูสวนแบบโหดๆเลยถ้ามันยิงกูอะกูสวนแบบว่าโชว์เลยอะ แต่ถ้าเป็น SLR เนี่ยมีสิทธิ์แบบโดนเซตเดียวแต่ถ้าเป็นมินิเดี๋ยวไว้ก่อน
หน้ากู
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีม
กูพี่จุกกูจะน็อกกูพี่จุก
เดี๋ยวเวงเดี๋ยวเวง
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
เวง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 หายก่อน
เจ็บมันเจ็บเหมือนกัน
ต้นไหนต้นส้มอ่ะนะ
ต้นหน้าเออต้นส้ม
เอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สองตัว
กูให้ไปเดียวกูให้ไปเดียวเลย กูว่า
เฮ้ย
ไง
กูยิงเข้าหัว
ก็กูให้เป็นเดียวเหมือนกันเข้าหัว
เฮ้ยแชมป์ไอ้สัตว์ เป็นด้วย
เป็นเดียวเข้าหัว ตาแรกก็แชมป์อะเมื่อวานตาแรกก็แชมป์อะ12 คิวอะ เล่นเหมือนนักแข่งเล่นอะ
ชวนหน่อยเวท
โหลดโคตรนานอ่ะ
12 คิวนะ
อีคิวนะมึงซัดเยอะจังอ่ะ
12 คิว
โห
ตัวเปิด IGL สเกลแมน
เข้ามาละ
พี่ได้เข้าห้องยังพี่เบิร์ด
เข้ามาละเข้ามาละ เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บนึงก่อนเลย
อัตราคิวเดส 3.9 FPP
พี่จุกแต่ทีมพี่อาจจะต้องเสียผมไป
อะไรไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมนั่งดูเดี๋ยวต้องกินข้าวก่อน
อ้าว โอ
เอาเว้ย้มาเล่นสองคนไม่นุก
เออไม่เล่นนะ
เอองั้นเลิกเลิก
โอ้โหไอ้เหี้ยสงสารกูหน่อย
ก็เล่นกันก่อนชิว
อะไรครับบอทอะไรครับมันจะบอทได้ไงครับคนทั้งนั้นแหละเมื่อกี้
ๆคนทั้งนั้นน่ะชื่อเมื่อกี้ตัวแข่งสเปนนะมั้งจะไม่เห็น
เออ มึงดูเป็นไหมเนี่ย ตัวแข่งทีมชาติสเปนป่ะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย ถูกไอ้เบิร์ดมันออกไปแล้ว
โอเคไหมนะ
ออกแล้ว โอ้เลิกเลิกตีแตกเลย
โอ้โหเอ้ย
เว้ยลูกคือเอ้ย
อีเหี้ย
Sound.